ทุกทีมบนเวทีเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
และตอนนี้นะคะก็จะเป็นการรวมตัวนะคะโชว์ตัวของพวกเขานะคะบนเวทีแห่งนี้นะคะกับการประกวดนะคะที่ใช้เวลาในการประกวดต้องเตรียมตัวมาล่วงหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาถึงงานสหกรุ๊ปแฟร์ในวันนี้
วันนี้เราประกวดกันเนี่ย ก่อนที่เราจะประกวดเราก็จะมีการเดินแบบด้วยนะคะ เมื่อเมื่อเช้านี้คือโชว์ตัวกัน แต่แต่ละหมายเลขนี่คือจัดเต็มตั้งแต่การโชว์ตัวบนเวทีแล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็ได้แอบเห็นนะคะเบื้องหลังนะคะการเตรียมตัวนะคะของแต่ละทีมตั้งใจมามากๆเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของ บางทีมเนี่ยก็มี prop นะคะที่บอกว่าดูใหญ่โตนะคะส่วนบางทีมเนี่ยก็จัดเต็มนะคะในเรื่องของชุดนะคะและอุปกรณ์บางทีมเนี่ยก็คือแบบว่าแน่นในเรื่องของบทบาทนะคะเรียกว่ามีจุดเด่นนะคะที่แตกต่างกันไปในแต่ละทีมค่ะแต่ว่าเรานะคะอีกสักครู่หนึ่งก็จะรู้ผลแล้วแหละว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ character อ่า เบลตื่นเต้นมากค่ะเออ
ใช่ว่าทีมไหนนะคะที่จะได้รับรางวัลนะคะจากการแข่งขันนี้ไปนะคะซึ่งรางวัลนะคะแน่นอนว่าเป็นเงินรางวัลเนี่ยจะมีอยู่นะคะหลักๆเนี่ยสี่
ใช่ค่ะ
สี่รางวัลด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสองและรางวัลชมเชยที่มีอยู่
ชนะเลิศ ใช่ค่ะ ห้ารางวัลเลยนะคะ จะบอกว่า เขาใจดีมากๆเลยสำหรับนี่เลย Farmhouse ของเรานะคะจัดกิจกรรมดีๆมาให้น้องๆได้แสดงความสามารถนะคะกับการคอสเพลย์ของเรานี่นึกว่าเวทีจะไม่พอด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ละท่านนะคะชุดอลังการมากๆเลยคณะกรรมการของเรานี่ <laughs> เครียดไหม กุมขมับ
เครียดนะคะคณะกรรมคณะกรรมการถึงขั้นแบบว่าพยักหน้านะคะส่วนเรานี่ก็แบบโอ้โห รู้สึกตัวเล็กไปเลยนะคะยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ แล้วคือแต่ละทีมเนี่ยนะคะบางทีมนำผลิตภัณฑ์ Farmhouse ของเรามาเป็นคอนเทนต์ในการแสดงโชว์ในวันนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
เออเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะได้เห็นกันแค่ที่เวทีนี้เท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เออ
ก็ Farmhouse นะคะปีนี้เนี่ยก็เข้าสู่ปีที่ สี่สิบ แล้วแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าจะฉลองวันเกิดของ Farmhouse กับวันเกิดของน้องฟูมิด้วยนะคะ
อุ้ย ใช่ค่ะ
ก็อยู่คู่คนไทยมายาวนานมากเรียกว่าเกิดมาปุ๊บเนี่ยก็เจอ Farmhouse แล้ว
ค่ะแต่ก็คืออยู่ยาวนานแต่เข้ามาร่วมสมัยเดี๋ยวนี้เขาก็มี VTuber ของเขาแล้วนะคะคือฟูมีนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะทุกท่านพร้อมกันแล้วหรือยังคะกับการที่เราจะทราบผลนะคะว่าใคร
ค่ะ
จะได้รับนะคะรางวัลชมเชยของการประกวด Farmhouse Cosplay Contest ครั้งที่สองในปีนี้ค่ะ
คอนเทสต์สองพัน ค่ะ ใช่ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเบลขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีของเราที่จะขึ้นมามอบรางวัลให้กับน้องๆทุกทีมของเราในวันนี้นะขอเรียนเชิญคุณอภิเษกธรรมโนมัยนะคะกรรมการผู้อำนวยการบริษัท
ถ้าทุกท่าน
President Bakery จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮ้าส์ขอเสียงปรบมือค่ะ
ค่ะซึ่งคุณแบงค์นะคะก็สนับสนุนนะคะในเรื่องของการแสดงออกนะคะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำกิจกรรมนะคะให้เป็นประโยชน์นะคะรวมถึงได้เงินรางวัลด้วยนะคะผ่านกิจกรรมคอสเพย์ค่ะซึ่งเวทีนี้ต้อนรับนักคอสทุกเพศทุกวัยค่ะและตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับรางวัลชมเชยนะคะรางวัลแรกจากทั้งหมดห้ารางวัลด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ เราขอเชิญน้องอนงนุ่นนะคะ วันนี้คอสเพลย์เป็นฟูมิจัง เชิญป้ายรางวัลบนเวทีค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้อนงนุ่นค่ะ
นี่แหละค่ะฟูมินะคะที่เหมือนฟูมิมากๆจริงๆค่ะและตอนนี้นะคะเมื่อน้องฟูมิเข้าสู่อยู่บนเวทีแล้วป้ายรางวัลก็พร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยนะคะสำหรับรางวัลชมเชยนะคะรางวัลแรกเป็นเงินรางวัลมูลค่า
ค่ะ
ห้าพัน บาทเป็นของ
ของใคร
ทีมที่ ยี่สิบสาม ปามิเรน่าค่ะ
ว้า
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเชิญตรงกลางเวทีเลยค่ะ
ว โอ้ทีมนี้เขาปืนใหญ่มากเลยนะ ตอนแสดงนี่คือใช้เวทีคุ้มค่ามากๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ใช้พื้นที่นะคะแล้วก็มีบทบาทนะคะ
ค่ะ
นี่ตอนรับมอบรางวัลนะคะก็มีการ acting นะคะให้สมบทบาทด้วย
ใช่แล้ว
อ่าได้ภาพถ่ายเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้วหรือยังคะช่างภาพเรียบร้อยค่ะ
โอ เค
ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปสู่รางวัลชมเชยรางวัลที่สองค่ะจากทั้งหมดห้ารางวัลและผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่
ค่ะ ได้แก่
ทีมที่แปดค่ะคุณขยอง
ว้า
และสาวน้อยเวเลโลปี้ของเรานะคะ
ว มากับรถรถขนมของน้องอ่าไม่เสียแรงที่ติดป้ายทะเบียนฟาร์มเฮาส์มาด้วยนะวันนี้
คันใหญ่เลย
น่ารัก
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้รับรางวัลชมเชยไปนะคะเห็นบอกว่าจะต้องขนรถคันนั้นขึ้นรถกระบะมาแล้วก็ประกอบมาประกอบกันที่งานเลยค่ะอ่ะเรียบร้อย
จริงๆมันใหญ่จะเท่ากับรถกระบะเลยนะคันใหญ่จริงๆอายินดีด้วย
ใช่ใหญ่จนดิฉันสงสัยนะคะอ่ะแล้วไปกันต่อนะคะกับรางวัลชมเชยรางวัลที่สามนะคะเป็นของทีมหมายเลขสิบเก้าค่ะคุณเซกิค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ อ่าจากอมมิวจินะคะ
ใช่แล้วค่ะที่มาพร้อมกับดาบของเขานะคะ
ดาบติดไฟ แอล อี ดี สีแดงสวยเท่สุดยอดนะคะ
กับการไร่รำนะคะท่วงทำนองแบบ
ค่ะ
ญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะ เตรียม prop มาเต็มเวทีเลยนะคะ ซุ่มซ้อมกันมาคณะกรรมการนี่เครียดหนักเลยค่ะ
และรางวัลชมเชยนะคะรางวัลที่สี่เป็นของคุณซานต้าค่ะทีมหมายเลขเจ็ดค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ซานต้าค่ะ
มาเกงก้าหรือเปล่าซานต้า
ใช่
มาเกงก้าอะ
กังกะใช่ไหมมา
ยังงงอยู่ว่าใช่ตัวเองไหม
ยังงงอยู่ ทีมหมายเลขเจ็ดซานต้าอ่ะเดี๋ยวนะขอ confirm อีกทีหนึ่งนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นนะคะรางวัลชมเชยนะคะ
อ่า
รางวัลต่อไปนะคะ เป็นของทีมที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คุณต้นซ่าถูกต้องใช่ไหมคะ
อ่าต้นซ่านะคะอุลตร้าแมนของเรานะคะอุลตร้าแมน Netflix นะคะเท่นะตัวเนี้ยเออแล้วแสดงออกมาได้เหมือนอุลตร้าแมนจริงๆ นี่นี่ลองข้างหน้าอุลตร้าแมนชอบไหมลูก
ใช่นี่ไง
ชอ
อ่าชอบเลยนะคะยินดีด้วยนะคะ
บ อายินดีนะคะ
และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ขอ recheck อีกสักครู่นะคะสำหรับรางวัลชมเชยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ไหนทีมที่เจ็ดอยู่ไหนเอ่ย
ลุ้นนะเนี่ย
หมายเลขเจ็ดอ่าหมายเลขเจ็ดแก๊งนี้ ชื่อทีมอะไรนะคะ อ๋อสามตัวบาทเอาสิ
สามตัวบาทอ่า
เอาสิ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ระหว่างนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ว่าจะเป็นทีมไหน ถ้าอย่างนั้นขอเชิญสามตัวบาทกับกังกะออกมาโชว์ตัวก่อนได้ไหม ได้ไหมได้ไหมมามามายืนให้
มาลุ้นเหรอเอามาลุ้น
เดี๋ยวเราหลบให้เขาให้เขาอ่ะเดี๋ยวสามตัวบาทมายืนอยู่ข้างอนงนุ่นหน่อย มายืนข้างน้องภูมิ แล้วกังกะกังกะออกมายืนโชว์ตัวหน่อย ซันต้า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 มายืนก่อนรอ เพราะว่าเดี๋ยวขอเช็คนะคะว่า ผลคะแนนนั้นเป็นของทีมไหน
ค่ะ
งั้นระหว่างนี้
เนี่ยพี่แบงค์ตื่นเต้นแทนพี่แบงค์ยืนบอกตื่นเต้นกว่าคนได้รางวัลอีกนะคะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นออกมาแล้วขอให้เขาได้รูปหน่อยอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอโพสท่า
นะ
ขอโพสท่าคมๆค่ะมองกล้องค่ะสองสองทีเอามองกล้องค่ะมองกล้องอ้าวขอโพสท่าคมๆให้ผู้บริหารเราสักหนึ่งภาพ
เป็นทีมรอบชิง
เรียบร้อยค่ะ และตอนนี้ผลรางวัลก็ออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับรางวัลชมเชยนะคะ เป็นของทีมหมายเลข ยี่สิบสอง ค่ะซานต้าค่ะ
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณต้นซ่าด้วยนะจ๊ะออกมาแบบว่า acting
ค่ะ สามตัวบาทเดี๋ยวรอลุ้นนะว่าจะเป็นรางวัลต่อไปของเราหรือเปล่า อ่าเรียบร้อยนะคะ
ค่ะทีมนี้ก็เต็มเวทีเลยนะคะพอบยกห้องทดลองมาบนเวทีเลย
อยากอยากอยากจะเอาชั้นวางของห้องวิทยาศาสตร์เขากลับบ้านจังเลย
อันนี้เอาไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าคะ
เอาไปใช้ส่วนตัวค่ะ
ยินดีด้วยจริงๆนะคะสำหรับรางวัลชมเชยของเราทั้งห้ารางวัลนี้นะคะเรียกได้ว่าแต่ละทีมเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะคะแต่เรายังมีรางวัลใหญ่ของเราอยู่นะคะซึ่งวันนี้นะคะ
และในลำดับนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่แบงค์นะคะเป็นอย่างมากเลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่ขึ้นมามอบนะคะรางวัลนะคะให้กับพวกเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอคุณแบงค์อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนถ่ายรูปหมู่ค่ะ และรางวัลต่อไปนะคะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ
ค่ะ
สำหรับรางวัลนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณอภิชาติธรรมโนมัยประธานกรรมการบริษัท และประธานกรรมการบริหารบริษัท President Bakery จำกัดมหาชน ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลนี้นะคะ ให้กับนักคอสที่ได้รับรางวัลค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
เรียนเชิญนะคะ รางวัลต่อไปนี้ลุ้นแล้วนะ สั่นแล้วนะ ทีมต่อไปจะเป็นเราหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
แน่นอนนะคะว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นความภูมิใจนะคะของนักคอสที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
จะเป็นทีมไหนนะ ไม่รู้ว่าจะมาเดี่ยวนะคะ หรือว่ามาเป็นกลุ่มค่ะ
มีทีมในใจที่แอบเชียร์อยู่นะ จะดูจะรอดูว่าจะได้รางวัลหรือเปล่านะคะอ่า
อ่ะและตอนนี้นะคะก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเป็นของทีมหมายเลข สิบสี่ ค่ะ ชมรมคนเพาะพันธุ์นกกระยางจังหวัดสตูล
ยินดีด้วยนะคะกับจังหวัดสตูล
ใช่แล้วค่ะที่มาพร้อมกับ character นะคะที่มีชัยชันอามีนนะคะ ตัวใหญ่มาเลยนะคะ แล้วเขาก็มาถอดร่างบนเวทีนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ นี่คือสังเกตเห็นไททันนี่เขาติดไฟมาด้วยนะคะ มีไฟข้างหลังพร้อมที่จะแบบว่าหน้าห้าน หมอลำ ยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คนที่ได้รับรางวัลก็ดีใจนะคะ อย่างเราเป็นสักขีพยานเราก็ดีใจเช่นเดียวกัน
ค่ะ
และทางด้านล่างค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ถ่ายรูปกันใหญ่เลย
นอกจากเงินรางวัลแล้วนะ ก็ยังได้ของที่ระลึกไปด้วย นี่เลยนี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ
กระเป๋าอยากได้ค่ะ
ก็เป็นหมอนฟาร์มเฮาส์นะคะ แล้วก็กระเป๋าเดินทางนะคะ
ค่ะ
เป็น Limited Edition นะคะ
ค่ะ เป็นลายฟาร์มเฮาส์เลย
ใช่แล้วค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ่า เรียบร้อยกับการถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว move นิดนึง
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ขึ้นมามอบรางวัลให้ด้วยค่ะ และไปกันต่อนะคะสำหรับรางวัลต่อไปค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ดูสีหน้าของทุกคนบนเวทีนี้
จะเป็นใครกันนะ
อืม เหมือนมีบางคนที่ไม่ได้เข้าแข่งขันปีนี้เป็นปีแรกด้วย
อ่า
อ่าจะเป็นใครนะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณธรรมรัตน์โชควัฒนา กรรมการผู้อำนวยการและประธานกรรมการบริหารบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลนี้นะคะ ให้แก่รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งด้วยค่ะ ตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนนะคะก็ต่างมองหน้ากันว่าเอ๊ะจะเป็นใครกันนะจะเป็นเราหรือเปล่านะคะค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะก็พร้อมแล้วค่ะที่เราจะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่
อ่า
ทีมที่
จิงจี้
ยี่สิบ ค่ะ น้องขนมค่ะ
ว้าว ยินดีด้วยนะคะน้องขนม ภูมิเดินมานึกว่าน้องขนมไม่ใช่
โอ้ราชินีเนเฮเลเนียของเรานี่เอง
อ่า นะคะ
มิตรภาพของชาวคอสเพลย์นะคะ เมื่อสักครู่พอประกาศรางวัลทุกคนล้วนดีใจนะคะ
ค่ะ
อืม
และก็ช่วยยกหางผ้าให้องค์หญิงแม่มาด้วยนะคะ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง character นะคะ ที่สาวๆหลายคนกลัวและชื่นชอบค่ะ
โดยเฉพาะกระเทยนะคะชอบมากเลยค่ะเพราะว่านางผมเยอะค่ะผ้าเยอะด้วยนะคะ
อ่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณธรรมรัตน์เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
และในลำดับต่อไปค่ะ เป็นรางวัลชนะเลิศ ทุกท่านพร้อมกันแล้วหรือยังคะ กับการส่งมอบรางวัลนี้นะคะ ให้กับแชมป์ของการแข่งขันในวันนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ดังที่ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าเขาจะได้รับเงินรางวัลถึง สี่หมื่น บาทด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
และรางวัลชนะเลิศนะคะ รางวัลนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญ คุณพิพัฒน์พเนียงเวชประธานกิตติมศักดิ์กรรมการบริษัท President Bakery จำกัดมหาชน ขึ้นมอบรางวัลรางวัลนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
เรียนเชิญนะคะ
เป็นรางวัลนะคะ แห่งความภาคภูมิใจนะคะของการประกวด Farmhouse Cosplay Contest นะคะ ในปีนี้
ใช่แล้วเขาเรียกได้ว่าเป็นแชมป์ของซีซั่นที่สองของเรานะคะ
ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะคะ รอคอยเรียกว่า รอคอยข้ามปีเลย พอรู้ค่ะว่าเฮ้ย Farmhouse มีการให้โอกาสนะคะ ในการประกวดแบบทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ
ก็วนเวียนมาจนถึงปีนี้นะคะ และวันนี้เราจะได้รู้แล้วค่ะว่าใครจะได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ และรางวัลชนะเลิศของการประกวด
ตื่นเต้น
Farmhouse Cosplay Contest สองพันยี่สิบสาม นั้นเป็นของ ทีมหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เอฟ เอ็กซ์ Horror
โอ้โหขนลุก สองปีซ้อนนะคะสำหรับคนนี้ปีที่แล้วก็ได้
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วแต่งเป็น
ที่ที่แต่งเป็นชาวป่า
ใช่นะ ดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมาจากต่างจังหวัดด้วย อ่า
และเดี๋ยวสำหรับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญด้วยนะคะสำหรับ
มองกล้องกลางเลยค่ะ มองกล้องตรงกลางเลยนะคะ ค่ะ
ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยบนเวทีนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารทุกท่านเลยค่ะ ขึ้นมาถ่ายภาพที่ระลึกนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารตรงกลางเวทีก่อนเลยค่ะ
ช่วงต่อไปจะมอบของที่ระลึกให้กับทุกๆทีมด้วยนะคะจากฟาร์มเฮ้าส์ค่ะ
เดี๋ยวเชิญทุกๆทีมนะคะ ขยับขึ้นมาแนวหน้าเลยนะคะ ตรงเส้นนี้เลยนะคะ ตรงทางด้านหลังเราเลย
ผู้ที่ได้รับรางวัลขอเชิญด้านหน้าตรงกลางเลยนะคะ
ค่ะ จะมีการมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับทุกทีมค่ะ วันนี้ไม่มีใครที่จะต้องกลับบ้านไปแบบมือเปล่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้จัดท่ากันก่อนนะคะ และสำหรับแชมป์ของเรานะคะในวันนี้นะคะทีมที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เอฟ เอ็กซ์ Horror นะคะหลาย ๆ ท่านจะจำเธอได้จากบทบาทนิดาลีนะคะในปีที่แล้วนะคะ ซึ่งในปีที่แล้วนะคะ เธอได้แสดงฝีมือเอาไว้นะคะ ด้วยการที่คอสออกมาสวมบทบาทไม่พูดไม่จานะคะ แล้วก็มาแบบดุดันเลย
ค่ะ
แล้วก็คว้ารางวัลไปนะคะ และในวันนี้นะคะ เธอก็กลับมานะคะในบทบาทใหม่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ถ้ายังไงนะคะสำหรับการประกวดในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่ทำให้ทุกท่านนะคะได้ มีโอกาสนะคะในการมาประกวดคอสเพลย์กันนะคะ แล้วก็ทำให้นะคะทุกท่านได้เก็บประสบการณ์ไปนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนได้ประสบการณ์ไปแบบเต็มๆแน่นอน แต่ว่ายังไงคะเราก็คาดหวังว่าในปีหน้านะคะ ทุกท่านนะคะก็จะมาร่วมนะคะกับเรานะคะในการประกวดนะคะในการประกวด Farmhouse Cosplay Contest สองพันยี่สิบสาม นะคะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าประสบการณ์ในปีนี้นะคะ ถ้าท่านใดเนี่ยที่อยากจะรู้นะคะว่ามีข้อที่เราเนี่ยจะนำไปพัฒนานะคะในเรื่องของการโชว์ในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยวันนี้นะคะคณะกรรมการมืออาชีพของเรานะคะ อยู่ทางด้านหน้าเวทีท่านสามารถนะคะไปขอคำแนะนำขอคำชี้แนะได้เลยนะคะ เพราะคณะกรรมการของเราเนี่ยก็เป็นคณะกรรมการนะคะมากความสามารถค่ะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ
และตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะคะอ้าวมองกล้องตรงกลางเลยนะคะ ดูสัญญาณมือจากช่างภาพนะคะ จะมีกล้องอยู่สองจุดด้วยกันนะคะ ตรงหลังโต๊ะกรรมการค่ะ เอามองกล้องนะคะทุกคน ทุกคนพร้อมไหมคะ ขอ pose แรก act แรกนะคะ act ตาม character ของตัวเองก่อนเลยค่ะ act เลย
อ่า
act ที่สองนะคะ ขอน่ารักสดใสสไตล์ฟาร์มเฮาส์ค่ะ ฟาร์มเฮาส์ของเรานะคะ ขอทำมือเป็นรูปบ้านถ้าทำได้ มือขวาชูสองนิ้วตะแคงและมือซ้ายนะคะ ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาคาดกันเป็นรูปบ้านอ่ะอย่างนั้นก็ได้ บนหัวก็ได้ บนหัวก็ได้
โชว์ฟาร์มเฮาส์ด้วย
อ้าว
โชว์ฟาร์มเฮาส์ด้วยอ่า
อ้าวโชว์ฟาร์มเฮาส์อ่ะทำเป็นทำ
แล้วเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ คณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณคมกุญชร ณ อยุธยานะคะ คุณอดัมโบเลโลนะคะ และคุณคัตโตะคอสเพย์ทั้งสามท่านนะคะ บนเวทีค่ะ
ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็จะเป็นภาพใหญ่ที่สุดนะคะของครอบครัวของพวกเรานะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะก็พยายามนะคะให้ให้ช่างภาพเขาเห็นหน้าเรานะคะ โอกาสดีๆแบบนี้ดิฉันก็ได้รู้สึกนะคะ ภูมิใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของครอบครัวฟาร์มเฮาส์แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการประกวดในปีนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามา
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนะคะรวม
และตอนนี้นะคะอ้าวทุกคนพร้อมนะคะ
ค่ะ
คณะกรรมการมาพร้อม ไม่มีใครตกหล่นนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ดูสัญญาณมือจากช่างภาพนะคะ
ค่ะ อ้าว เดี๋ยวขอเชิญคุณเรนโบว์ด้วยได้ไหม
คุณเรนโบว์คะ
คุณเรนโบว์คะ มาได้ไหมคะ มา
เป็นภาพ
อ่าเดี๋ยวให้คุณเรนโบว์วิ่งมาส่วนระหว่างนี้นะคะ
เป็นภาพที่ระลึกนะคะ
อ่ะ
เก็บความประทับใจในปีนี้นะคะ
กล้องไหนพร้อมคะ กล้องไหน อ่ะ กล้องกลางนะคะ ตรงนั้นเลย มาเลยค่ะ ทุกคน ขอ pose ตาม character ตัวเองก่อนหนึ่งภาพค่ะ มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม pose ที่สองนะคะ ขอ pose เป็นฟาร์มเฮาส์ค่ะ หน้าเวทีทำทำท่าให้ดูแล้วนะคะ แบบนั้นเลยค่ะ เอามือสองมือทำเป็นจั่วนะคะ อย่างนั้นนะคะจุ๊บจุ๊บเข้าหากัน
เราต้องทำด้วยนะ เราต้องทำด้วยนะ
อ้าว มาเลย ใครทำได้ทำเลยค่ะหนึ่งสองสาม และในวันนี้นะคะ การประกวด Farmhouse Cosplay Contest ของเรา สดใสร่าเริง เพราะว่าเรามากับฟาร์มเฮาส์ขอชูมือห้าอย่างนี้ค่ะห้า
ค่ะ
เฮอย่าบังหน้าเพื่อนนะคะหนึ่งสองสามเฮ
สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะ
อ่า
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาขออีกหนึ่ง act แบบมีความเคลื่อนไหวเผื่อใครถ่ายนะคะ บูมแมลงขอเป็นโบกมือ bye bye ค่ะหนึ่งสองสาม bye bye เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกวด
ค่ะ
Farmhouse Cosplay Contest
cosplay Contest ครั้งที่สองนะคะ
ค่ะในปีสองพันยี่สิบสาม
ยินดีด้วยกับทุกๆท่านที่ได้รางวัลในปีนี้นะคะหวังว่าปีหน้าเราได้เจอกันใหม่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ปีนี้ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่นะ
ใช่ค่ะ เราพัฒนานะคะ
อ่า
พัฒนาในเรื่องของบทบาทนะคะ แล้วก็ในเรื่องของด้านต่างๆนะคะ ตามเกณฑ์นะคะที่คณะกรรมการนะคะได้กล่าวไว้นะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณเรนโบว์
เดี๋ยวปีหน้าขอลงประกวดด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ไปซุ่มซ้อมกันก่อนเออ
แต่แต่ใครแต่ใครจะช่วยแซวคณะกรรมการให้เราล่ะคะ
เอ่อเดี๋ยวประกวดด้วยแล้วก็ทำงานด้วยค่ะ
โอ้
คุณจะเอาทั้งรางวัลแล้วค่าตัวด้วยอ่าเยี่ยมไปเลยนะคะ
ถูกต้อง
ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับฟาร์มเฮ้าส์นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ให้กับน้องๆทุกคนได้มาแสดงความสามารถบนเวทีนี้ด้วยกันทุกทุกทีมเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าฮะ
เป็นการประกวดที่ยิ่งใหญ่ ใครที่ได้ภาพจากงานของเราไปนะคะ อย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ
อ่า
Farmhouse Cosplay Contest สองพันยี่สิบสาม นะคะ
อ่า
ถูกต้องค่ะ
ค่ะซึ่ง
โอ้โห
เรายืน
อยากอยากเดินตรงนี้มานานแล้วค่ะ
เดินแคทวอล์ก
เราจะต้องโพสใช่ไหม
หนึ่งสองสามขอแบบตัวละคร
สามสาว Powerpuff Girl เฮ้
และสำหรับในวันนี้นะคะ
เออ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานของเราค่ะ ขอบคุณนักคอสเพลย์ทุกท่านเลยนะคะ